เฮโร่ แมปผี ที่ฝันร้ายของคุณ ซื้อเทียนมาด้วยหนึ่งเทียน แต่เขาก็มีไฟฉายให้นี่หรอกโง่ว่ะเราไม่รู้เลยเลย เอออยากจะมี jump scare นะ เขาบอกว่ามี jump scare แล้วก็ปวดคอมาก แล้วก็เจ็บคอด้วย โอ้โห เห็น อ๋อ ไม่ใช่ jump scare มันคือตัวเรา วิ่งไม่ได้ด้วยว่ะ ฮะ สวิตเออ พิมพ์ได้ด้วย เฮ้ย ทุกคนพิมพ์ได้ โอ้ย มันก็เลยยากอ่ะ อุ้ยขอโทษนะ หายแล้วใช่ปะ ไปไป วิ่งไม่ได้อีก เหี้ยตกใจหมด มากับเพื่อนสองคน ไม่เป็นไรหลบเลยห้องนี้แหละ กลัว แล้วคือเดินโคตรช้าวิ่งหนีผีแล้วก็ตายดิ เดินแล้ววะเนี่ยโคตรช้าเลย ทางออกก็นี่ไงทางออก ใช่ป่ะ อ๋อกูว่าแหละ ว่าแล้ว เอาก่อนได้ไหมไม่อยากเจ็บคอ ห้องโถงตะวันหลบในนี้ได้ไหมอ่ะ เขาหลบได้ปะโอ้โหแม่ง เป็นรอย เอาไม่ เอ้ย อย่า เสียงเริ่มมาแล้วทุกคน พี่อ้วกแตกเหรอ นี่กลัวกลัวกลัว เขาไม่มีปุ่มอะไรมาให้เลยอะ มันเลยยากมาก เราว่าอยู่ห้องนี้แหละไม่หายไปไหนหรอก คงไว้ใจได้กิน เลิศค่ะเพื่อน ได้ปะ โอ้ยเนี่ยตกใจอุ้ย เพื่อนอยู่ปะ เราขออยู่ในนี้ได้ปะ ถ้าอยู่ในนี้เนี่ยนามจะมีแบบ jump scare ปีน อย่า jump scare อีกแล้ว เขาบอกว่าข้างหลัง แกกลัว กลัว ขอดูได้ไหมไม่ไหวแล้ว ร้องไห้ ข้างหลังคุณข้างหลังคุณอย่าหันมาข้างหลัง แล้วเราจะรู้ไหมข้างไหนมาข้างหลัง เราขอหลบในนี้ได้ไหม โอ้โห วิทยุ เอ้ย น่ากลัวน่ากลัว คงไว้ใจได้กิน เอามา แม่เอ้ย อะไรวะเนี่ย ฝันร้าย อ้าวฝันร้ายทำไมมันสามารถขยับได้ตบปากตัวเองได้วะ เริ่มกระโดดได้แล้ว มันก็จะโกรธให้เราเองอะ ฝันร้าย ฝันร้าย ร้ายหลัง รับหลังปะ โหแม่งสิง เอาไว้ใจได้กิน ร้องเพลงไปไม่รู้จะทำอะไรเพราะว่า ปลุกใจตัวเองไม่ได้แล้วมันต้องมีสติถูกปะ ระวังลื่น อ่ะ ปิ้ว ไม่ใช่ ก็เห็น เฮ้ย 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 เอ้ย เอ้ย น่ากลัวไม่ได้แล้ว ไม่ไหว